สูงไหมไหม
ค่ะในส่วนตรงนี้นะคะการท่าเรือเชียงแสนวันนี้ท่านรัฐมนตรีมาแล้วก็ได้ทางภาคเอกชนได้ขอให้ทางภาครัฐได้ช่วยเหลือและสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาท่าเรือเชียงแสนซึ่งเป็นการขนส่งสินค้าทางน้ำที่ใกล้จีนแล้วก็มีค่าต้นทุนในการทำงานถูกที่สุดต้นทุนการขนส่งถูกที่สุดและผลักดันให้ทางการท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนเนี่ยได้มีงานบริการด้านหนึ่งเพิ่มในเรื่องของเครนเพื่อยกตู้ลง ลงเรือและและจุดที่สองก็คือ เรื่องของพิธีสารเพื่อที่จะให้เป็นด่านผลไม้ นำพืชผักผลไม้จากประเทศไทยไปแล้วเข้าสู่จีนตรงจุดนี้นี่ถ้าหากว่ามีจุดนี้ทั้งสองจุดนั่นก็คือมีเครนมีพิธีสารที่นี่นั่นก็คือเชียงแสนจะเป็นด่านที่มีศักยภาพสูงสุดของประเทศไทยในการเข้าสู่จีนตอนใต้ซึ่งมีถึงสามมณฑลด้วยกันนั่นคือมณฑลยูนานกุ้ยโจวและเสฉวนในขณะเดียวกันปลายทางคือท่าเรือกวนเหลยของจีนมีศักยภาพพร้อมมีทั้งเครนมีทั้งห้องเย็นสำหรับรองรับในเรื่องของอาหารแช่แข็งจากประเทศไทยเรารวมทั้งอาหารทะเล รวมไปถึงผลไม้ซึ่งของจังหวัดเชียงรายเองก็มีผลไม้ที่เป็นที่นิยมมากในจีนนั่นก็คือสับปะรดภูแลและส้มโอเวียงแก่นนะคะนอกเหนือจากที่จะมาก็คือทุเรียนมังคุดรวมทั้ง มะขามจากเพชรบูรณ์ด้วยตรงนี้เราก็คาดการณ์ว่าถ้าได้รับความกรุณาและได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ตรงนี้ก็จะทำให้พลิกในเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะตอนนี้หลังจากที่หมดโควิดแล้วแล้วก็มีการผ่อนปลนในเรื่องของผ่อนในเรื่องของล็อกดาวน์เนี่ยที่นี่นะคะประเทศไทยจากอำเภอจังหวัดเชียงรายจะเป็นด่านที่นำร่องในเรื่องของการฟื้นในเรื่องของเศรษฐกิจโดยเฉพาะสินค้าไทยที่ทางเพื่อนบ้านเราไม่ว่าจะเป็นเมียนมาลาวหรือจีนตอนใต้มีความต้องการสินค้าจากบ้านเรา อาหารสำคัญมากตอนนี้เวลานี้นะคะก็คาดการณ์ว่า เมื่อทางรัฐบาลพิจารณาตรงนี้อยากจะให้ทำให้ได้เร็วที่สุดให้ทันเกิดเหตุการณ์ในขณะนี้ซึ่งเศรษฐกิจเราไม่ดีอยู่แล้วตรงนี้จะฟื้นทันทีค่ะ
ครับการการไม่มีเคนไม่มีพิธีสารที่นี่มันมันมีปัญหามันเป็น
คือระเบียบของจีนนะคะเขาต้องการสินค้าที่มีคุณภาพของสินค้าไทยเรามีคุณภาพอยู่แล้วเขาต้องการสินค้าที่หนึ่งคือบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ แล้วสามารถตรงเข้าท่าเรือซึ่งมาตรฐานเช่นกันก็คือท่าเรือกวนเหลยถ้าเราสามารถยกตู้คอนเทนเนอร์ลงเรือและส่งออกในสภาพเดิมโดยเฉพาะถ้าเป็นอาหารแช่แข็งหรืออาหารที่ต้องการรักษาอุณหภูมิเนี่ยเราสามารถที่จะส่งตรงเข้าจีนตามมาตรฐานทั่วโลกเลยนั่นก็คือเราจะต้องมีตรงนี้ให้พร้อมถ้ารอภาคเอกชนลงทุนที่ไหนจะมาลงทุนเวลานี้ต้องภาครัฐเป็นผู้ลงทุนนะคะถ้าลงทุนได้ผลไม้ของเรายังอีกเยอะผลไม้ที่ทั่วประเทศเนี่ยตอนนี้แล้วตอนนี้เราหันเรามาเล่นเรามา สนับสนุนในเรื่องของเกษตรอยู่แล้ว เขามีความต้องการจีนมีความต้องการสินค้าจากเรานะคะโดยเฉพาะเรื่องอาหาร และถ้าเราควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิรักษาคุณภาพของอาหารไปถึงที่จีนเนี่ยนั่นก็คือเราชนะแล้ว ชาติอื่นๆที่ไหนก็มาไม่ทันนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดและสั้นที่สุด เข้าจีนแค่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรทางน้ำนะคะ ใช้เวลาวันครึ่งถึงท่าเรือปลายทางทันที
ถามท่านรัฐมนตรีครับแนวทางการพัฒนาท่าเรือที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้ทางกระทรวงคมนาคมมีแนวทางอย่างไรครับ
ครับวันนี้ก็ถือว่าได้มาตรวจเยี่ยมแล้วก็รับฟังความคิดเห็นจากส่วนราชการผู้ประกอบการในจังหวัดนะครับ ก็แนวทางที่วันนี้ได้พูดคุยไม่ว่าจะเป็นท่านประธานหอการค้าเองก็คือแนวทางหลักๆของผมก็คือเราอยากจะผลักดันท่าเรือไม่ว่าจะเป็นเชียงแสนหรือเชียงของเองเนี่ยให้มีศักยภาพที่มากขึ้นโดยการเราจะเปิดให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมทั้งหมด แล้วก็เรื่องวัตถุประสงค์เนี่ยเราก็จะไม่ได้จำกัด เราไม่จำเป็นต้องเป็นรายใหญ่หรือรายย่อยเราสามารถให้การท่าเรือเนี่ยเปิดพื้นที่ให้ทุกคนเข้ามาร่วมทำได้หมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนอกจากภายในประเทศแล้วก็ยัง จะเปิดให้ภาครัฐ เอกชนจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนพม่าหรือลาวมาร่วมลงทุนในท่าเรือเชียงแสนนะครับเพราะเชื่อว่าถ้าพอ ทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันอย่างเงี้ยความคึกคักมันก็จะมาอย่างถ้าจีนเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีกลุ่มลูกค้าเขาก็จะมีสายเรือเราก็จะมีโอกาสส่งออกอะไรกระตุ้นเศรษฐกิจของเชียงรายเราได้มากขึ้นครับอันนี้ในเบื้องต้นครับ
เรื่องเครนเป็นไงบ้างครับ
เรื่องเคลมเมื่อสักครู่ก็คือเราก็สรุปว่าก็คือในช่วงแรกเราก็จะ ให้เป็นการเช่า เช่าไปก่อนเช่าของเอกชน พอเช่าไปสักพักหนึ่งจำนวนตู้ มันขึ้นมาได้ถึงระดับถึงหลังจากนั้นก็ทางบอร์ดก็ถึงจะ ทำการตั้งงบประมาณสั่งซื้อในอนาคตได้ครับอันนี้ก็แต่ยังไงภายในระยะยาวเนี่ยเราซื้อแน่นอนครับเพียงแต่ว่าระยะเริ่มต้นตอนแรกเนี่ย ถ้าซื้อตอนนี้เลยมันก็ตัวเลขมันยังไม่ได้เดี๋ยวทางบอร์ดผู้บริหารท่าเรือเขาก็จะจะลำบากใจนะครับ
การเช่านี้ทำให้ราคาค่าบริการลดลง
ก็การเช่าก็คือค่าบริการเดี๋ยวตรงนี้ก็ให้ยังเป็นการบ้านเพราะวันนี้ผมก็ได้ให้ตั้งคณะทำงานร่วมกันโดยการท่าเรือจะเป็นหลักร่วมกับจังหวัดหอการค้าภาคเอกชนทุกๆคนที่จะมาร่วมด้วยหาข้อตกลงกันว่ามันจะต้องอยู่เรทไหนประมาณอะไรอันนี้เดี๋ยวต้องรอข้อสรุปอีกทีครับ
การเปิดให้มีการเข้ามาลงทุนในการท่าเรือแบบมากมายนี้
ครับ
ธุรกิจอะไรหลักๆที่ท่านตั้งหวัง
คือจริงๆเนี่ย ธุรกิจเรื่องการส่งออกอันนั้นมันก็ก็คงเป็นหลักแต่จริงๆคือเราไม่จำกัดเพราะว่า หลายท่านอาจจะมองต่างมุมแล้วเห็นภาพที่กว้างขึ้น ฉะนั้นเราเปิดรับฟังทุก ความคิดเห็น ธุรกิจทุกรูปแบบนะครับ ที่จะเข้ามาทำตรงนี้ก็คือถ้าภายใต้กฎหมายภายใต้กฎระเบียบ ไม่ผิดกฎหมายเมืองไทยตรงนี้ผมก็ไม่ขัดข้องยินดีให้ทุกภาคส่วนเอกชนทุกคนมาร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาท่าเรือครับ
โอเคครับ
บางวันก็ไม่มีนะ บางวันก็สามชั่วโมงห้าชั่วโมง
ติดมือน้องคนนี้
สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และคณะในคราวตรวจเยี่ยมเมืองท่าเชียงแสนขอบคุณครับ
ครับก่อนอื่นเลยผมก็ทราบว่าเท่าที่คุยกับทางการท่าเรือเนี่ย ผลประกอบการของท่าเรือเชียงแสนเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีได้พิจารณานะครับ ก็คือประเด็นแรกก็คือการติดตั้งเครนนะครับในการยกตู้คอนเทนเนอร์ที่ในท่าเรือเป็นช่องทางในการระบายสินค้าของประเทศไทยนะครับไปยังประเทศจีนตอนใต้นะครับ และอีกประเด็นหนึ่งเมื่อกี้ก็เห็นด้วยกับท่านรัฐมนตรีนะครับ ก็คือเรื่องการ พัฒนาท่าเรือเชียงแสนนะครับ ก็อยากจะขอให้มีการจัดตั้ง คณะกรรมการร่วมนะครับระหว่างท่าเรือเชียงแสนแล้วก็ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะครับในการพัฒนาโดยภาคเอกชนเองก็มีความสัมพันธ์กับผู้ประกอบการในประเทศจีนนะครับ ก็อาจจะดึงนักลงทุนจีนนะครับหรือว่านักลงทุนชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะครับ มาลงทุนในพื้นที่ในท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนแห่งที่สองแห่งนี้นะครับ
ในคณะ